สวัสดีครับเต่าทอง ชาแนล นะครับ วันนี้เช้าวันใหม่ หลังจากที่ได้ฉีดฮอร์โมนกับพ่น ยาวัชพืชไปแล้วสองรอบนะฮะ อันนี้ก็เป็นรอบที่สามนะครับ ข้าวที่เรา หว่านไว้เป็นข้าวนาปรังแปลงที่สองนะครับ สองไร่เศษๆเนี่ยก็ วันนี้ได้ทำการ ฉีดพ่น ฮอร์โมนให้กับต้นข้าวและใบข้าวตอนนี้ข้าวก็ ตั้งท้องแล้วก็ส่วนหนึ่งก็เริ่มออกรวงมานะครับ คิดว่าแต่ทำไม่ได้งามขนาดนี้พี่น้องเพราะตอนทำ นาแปลงนี้รู้สึกจะว่าน หว่านยากมากนะหว่านยากมากก็คือ ไม่ค่อยขึ้น ส่วนที่วงที่แหว่ง ก็ต้องมาปักดำซ่อมนะครับ แต่พอ ลงปุ๋ย หว่านยาฉีดฮอร์โมนไปแล้วปรากฏว่า ตอนนี้ก็ <laughs> ต้นข้าวสูงเท่าอกแล้วนะพี่น้อง ไม่คิดว่าจะงาม ได้ถึงเพียงนี้นะฮะก็ ความหวังของชาวนานะถ้าทำแล้วก็ ต้นข้าวสวยงามเนี่ยก็ ถือว่า มีแรงใจมีแรงใจแล้วนะครับเพราะว่า ฮอร์โมนที่ฉีดไปเป็นฮอร์โมน ทำให้ใบงอกงามช่วยในการสังเคราะห์ มีส่วนทำให้ เม็ดข้าว ใหญ่แล้วก็เต็มเม็ดเต็มหน่วยนะครับ <coughs> จากประสบการณ์ที่เคย <coughs> ทำ น้ำหมักนะน้ำหมักปุ๋ยฮอร์โมนเนี่ย ทำเองนะครับ น้องก็ทำเองแล้วก็ยาวัชพืชอันนี้ก็ทำเองพอทำจาก เหล้าขาวสี่สิบดีกรี ผสมกับยาสูบแล้วก็ ฉีดผสมซันไล บางคนบอกใส่ทำใส่ซันไลทำไมซันไลใส่เพื่อช่วยในการ ทำให้ ฮอร์โมนและก็ ยาที่ฉีดนะ เกาะติดใบนะครับเกาะติดใบทำให้ พวกแมลงพวกเพลี้ยพวกตัวหนอนตัวด้วงเนี่ย ไม่สามารถมาเกาะเวลาเกาะได้กินนะก็จากไป แต่ปัญหาทางนี้ส่วนใหญ่ก็คือ ด่านเชอรี่แต่ตอนนี้ ด่านของหอยเชอรี่ก็ ผ่านไปแล้วนะครับไม่สามารถที่ จะมากล้ำกลายได้แต่ตอนแรกกว่าที่จะผ่านได้ ต้นข้าวที่ปักดำซ่อมนะ เชอรี่มากัดเนี่ยขนาดถ้าไม่มีหอยเชอรี่มากัดนะ ข้าวก็จะแน่นแน่นเหมือนตรงนู้นนะครับพี่น้องแต่นี่เขาเรียกว่าเมื่อผ่านด่านหอยเชอรี่ ได้แล้วก็ ต่อไปข้าวก็จะแข็งแรงนะคือพอลำต้นแข็งแรงปุ๊บไปปุ๊บเนี่ย หอยเชอรี่ก็จะไม่มาเบียดเบียนจะไม่มากัดอ่า นาแปลงนี้จำนวนสองไร่เศษๆนะฮะสองไร่เศษๆ <coughs> อ่าสูงเกือบเท่าอกนะ ตรงฝั่งนั้นหนึ่งว่าน้ำมันลึกนะครับ เป็นรอบที่สามนะฮะที่ได้มาฉีดฮอร์โมนให้กับ ต้นข้าวสำหรับนาแปลงนี้นะฮะสองไร่เศษๆนะฮะ <laughs> จริงๆมีที่นาว่างอยู่นะฮะไม่ได้เช่าเขานะครับ แต่ไปเช่าฝั่งทางนู้นสามไร่ตรงนี้สองไร่เศษๆก็ประมาณห้าไร่ แค่นี้ก็พอแล้วนะฮะแต่เสียดายเสียดายถ้าเป็นนาเราเนี่ยก็ทำเพราะว่ามันมีน้ำนะมีน้ำว่างอยู่นะฮะ น้ำว่างอยู่เขาไม่ตอนแรกเจ้าของคิดว่าแต่เขาจะทำ แต่พอทำไปทำมาเขาไม่ทำ <laughs> ปล่อยนาทิ้งรกร้างว่างว่างไปเลยนะครับ สำหรับคลิปสั้นคลิปนี้เต่าทอง ชาแนล ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมได้ดูได้ชม กดไลค์กดติดตามกดกำลังใจเต่าทอง ชาแนล ด้วยนะครับสวัสดีครับ